ใครกำลังมองหากาวพลังตะปูนะคะ ที่เน้นคุณภาพดีๆนะคะ แล้วก็ปลอดภัยต่อสุขภาพด้วยนะ พี่มุ้ยแนะนำตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือกาวพลังตะปูของ SCG ค่ะ ตอนนี้นะ SCG เขาทำกาวพลังตะปูสูตรติดแน่นแห้งไวไร้กลิ่นนะคะ นี่นะคะผลิตจากไฮบริดพอลิเมอร์นะคะ เนื้อของเขานะคะก็คือจะเป็นเนื้อสีขาวนะคะ ตัวนี้พี่มุ้ยแบบว่าเชียร์สุดใจเลย เพราะว่าเขากันน้ำใช้ได้ทั้งภายในภายนอกนะคะ ทนต่อสารเคมี ทนแดดทนฝนทุกอย่างเลย คุณภาพคือดีมาก ที่สำคัญคือปลอดภัยต่อสุขภาพนะคะ เพราะว่ามันไม่มีกลิ่นค่ะ ตัวนี้นะใช้ได้กับหลายพื้นผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอิฐเหล็กไม้นะคะ ไม้บัวหรือว่าจะเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ก็ติดได้ ใช้ได้ทั้งภายในภายนอกอาคารนะคะ ทนแดดทนฝน ทนต่อสารเคมี ที่สำคัญทนเชื้อราด้วยค่ะ ตอบโจทย์แบบว่าทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าใครกำลังมองหากาวพลังตะปูที่คุณภาพดีๆเลยนะคะ พี่มุ้ยแนะนำของ SCG ตัวนี้นะคะ ถ้าสนใจก็สามารถกดสั่งในตะกร้าได้เลยค่ะ